Try solo, lion. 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 Try solo.
สวัสดีครับผมบอลจากพัทยาไอทีนะครับ
Try solo.
วันนี้เราจะมารีวิวโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับตัวพวกนี้คือโคมไฟพี่โบ้ใช้โซลาร์เซลล์คือเป็นโคมไฟที่ชาร์จไฟจากแสงแดดเท่านั้นนะครับดังนั้นเมื่อเราใช้โคมไฟประเภทนี้เราไม่ต้องจ่ายค่าไฟสักบาทนะครับโคมไฟใช้แผงโซลาร์เซลล์รับพลังงานแสงแดดหรือแสงอาทิตย์นะครับเมื่อเราได้รับพลังงานจากแสงแดดแล้วมันก็จะส่งเป็นไฟฟ้ามาเก็บไว้ที่ตัวโคมดังนั้นในตัวโคมเนี่ยจะมีแบตเตอรี่อยู่นะครับในตัวโคมมีแบตเตอรี่อยู่ข้างใน เมื่อตอนกลางวันเนี่ยที่แดดส่องตรงนี้แสงส่องตรงนี้ มันจ่ายพลังงานมาเก็บไว้ที่ตัวโคมแต่ตัวโคมจะยังไม่ติดโคมจะติดก็ต่อเมื่อไม่มีแสงแล้วยกตัวอย่างเช่นณตอนนี้ไม่มีแสงแล้วโคมจะเปิดอัตโนมัติแบบนี้ นี่นะครับเมื่อโคมเปิดอัตโนมัติแล้วเราก็จะใช้ไฟตอนกลางคืนเนี่ยใช้ไปเรื่อยๆแสงสว่างเนี่ยส่องไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงตอนเช้านะครับหรือแบตเตอรี่ในตัวโคมเนี่ยหมดลงซึ่งโคมไฟพี่โบ้เนี่ยผมรับรองเลยว่า แสงส่องสว่างเนี่ยถ้าเราตั้งแผงโดนแดดชัดๆโดนแดดเต็มๆเนี่ย โคมถึงเช้าแน่นอนพอตอนเช้าเมื่อมีแสงส่องมาที่แผงโคมก็จะปิดอัตโนมัติและเริ่มชาร์จไฟใหม่จากแสงแดด ดังนั้นขั้นตอนพวกนี้ ไม่เกี่ยวกับเราเลยไม่ต้องเสียตังค์ด้วยเปิดอัตโนมัติปิดอัตโนมัติชาร์จไฟอัตโนมัติไม่ต้องทำอะไรแค่เรา แขวนโคมตั้งแผงให้โดนแดดแขวนโคมไว้ในที่ต้องการ แค่นั้นเพียงพอแล้ว ลองใหม่ไม่มีแสงโคมติดไหม
Try solo, lion. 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 Try solo, lion.
คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวโคมไฟพี่โบ้ที่ทางร้านมีจำหน่ายอยู่เนี่ย มันมีโคมไฟรุ่นไหนบ้างและขนาดไหนบ้างนะครับตอนนี้ ใช้โค้ดใหม่เท่านั้นนะครับถ้าเป็นไฟไล่ยุงนี่ไฟไล่ยุงแสงเหลืองๆอย่างนี้นะครับก็จะเป็นโค้ดที่ขึ้นต้นว่า OT ก็จะมีตั้งแต่ OT 300 OT 400 และ OT 500 นะครับ ไล่ตาม step แบบนี้เลย ส่วนตัว AT ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมี AT-300 AT-400 แล้วก็ AT-500 เหมือนกันนะครับ ทั้ง 2 ขนาด AT จะเป็นแสงขาวอย่างเดียว ถ้าเป็น OT ก็จะเป็นสีแสง สีแสงยังไง เป็นยังไง สีแสงเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูโคมจากตรงผมนี่นะ แสงที่ 1 ก็จะเป็นแสงสีขาวแบบนี้ เรียกว่าแสง daylight แสง daylight จะให้แสงขาวเลย ขาวนวลเลยนะครับ แสงที่ 2สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศ นะครับ ชอบบรรยากาศก็จะเป็น แสง warm นะครับ แสง warm ก็จะให้บรรยากาศอบอุ่น บรรยากาศที่ดูแล้วคลาสสิกนะครับ แบบนี้ร้านอาหารชอบใช้นะครับ แสง warm นะครับ หรือไฟแสงเหลืองที่เราพูดกันนะครับ อีกแสงหนึ่งเป็นแสงที่ผสมระหว่างแสงขาวและแสง warm เราเรียกว่าแสง cool day นะครับ ก็คือแสงที่มันเหมาะสำหรับ การอ่านหนังสือ นี่แสงนี้นะครับ มันจะมีทั้งสีเหลืองและสีขาวอยู่ด้วยกัน ดังนั้นแสงเนี้ยจะอ่านหนังสือแล้วสบายตาที่สุดนะครับ ต่อมาแสงสุดท้ายซึ่งเป็นแสงไฮไลท์ของโคมไฟรุ่นนี้ก็คือรุ่น OT ก็คือแสงไล่ยุงนะครับ แสงนี้จะเป็นสีส้มเลย หลอดจะออกเป็นสีส้มชัดเจนนะครับ เมื่อเราเปิดแสงสีส้มเนี่ย ยุงจะไม่เข้ามาในบริเวณที่ แขวนตัวโคมนี้อยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ายุงจะมองไม่เห็นบริเวณนี้ นะครับ เนื่องจากแสงนี้ไม่มี UV ยุงอ่ะมันจะมองตามแสง UV UV คือแสงสีขาวนั่นแหละ อะไรที่มีแสงขาวมี UV หมดนะครับ ดังนั้นแสงตัวนี้มันตัด UV ออกโดยการ ให้เป็นหลอดสีส้มนะครับ ดังนั้นบริเวณนี้ก็จะไม่มียุง ถ้าเราแขวนโคมแบบนี้อยู่ นะครับ สรุปนะครับ ตัวนี้เป็น OT จะมี 4 แสงนะครับ ไล่ไปตั้งแต่แสงขาว แสงเหลือง แสงผสม แล้วก็แสงไล่ยุงนะครับ มี 4 แสง ส่วนถ้าเป็นกลุ่มของ AT นี่ AT จะเป็นแสงขาวอย่างเดียวเท่านั้น นะครับ คนที่ไม่ได้ใช้แสงสีอื่นเลย วันๆเราบอกเฮ้ยเราอยากใช้ขาวอย่างเดียว AT จบนะครับ คนที่ชอบเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนแสงชอบ ซื้อแล้วใช้งานได้หลายๆแบบ มา OT เลยเป็นแสงไล่ยุงไป เวลาสั่งบอกเลยสั่งไฟไล่ยุงนะครับ ก็จะได้โคมไล่ยุง ถ้าสั่งไฟตุ้มธรรมดาก็จะใช้ AT นะครับ ไฟพวกนี้ไม่ใช่ตัวสินค้าที่ใช้แผงขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริง แผงเขาใหญ่จริง แผงใหญ่แบบนี้เลยนี่ นี่คือแผงของเขาแผงเขาใหญ่ขนาดนี้นะครับตัวโคม สังเกตว่าแผงใหญ่กว่าโคมนะครับยิ่งใช้โคมไซส์ใหญ่แผงก็จะมีขนาด ใหญ่ตามไปนะครับจะไม่ใช่แผงที่เป็น แผงลักษณะเป็นพลาสติกอย่างนี้นะอย่างนี้ไม่ใช่นะครับโคมเป็นแผงใหญ่ขนาดนี้เลย นะครับเพราะนั้นเวลาที่เราเลือกซื้อโคมไฟโซลาร์เซลล์ เลือกให้ดีนะครับว่าเราต้องการโคมไฟแบบใช้งานจริงหรือโคมไฟประเภทเป็นไฟฉายใช้แผงโซลาร์เซลล์เล็กๆหลอกนะครับเพราะนั้นแล้วแต่คนชอบนะครับ โคมแบบนั้นอาจจะถูกจริง100 กว่าบาท200 กว่าบาท แต่เวลาใช้งานจริงแล้วมันใช้ไม่ได้ ไอ้โคมพวกนี้ ใช้งานได้จริง เดี๋ยวไปดูภาพรีวิวจะถ่ายให้ดูว่าเวลาใช้งานจริงแล้วโคมพวกนี้ ส่องแสงสว่างยังไงบ้าง ตามมา
Solar, lion, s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 olar, lion.
ได้เห็นไปแล้วนะครับสำหรับตัวโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นไฟพี่โบ้โซลาร์เซลล์ แขวนใช้งานจริงมาแล้วนะครับไม่น้อยกว่า4 ปีนะครับก็ยังสว่างอยู่ตอนนี้ แขวนให้ดูเลยนะครับว่าเวลาเราไปใช้เนี่ยใช้ยังไงนะครับเวลาได้โคมมาแล้วเนี่ย เอาโคมมา เวลาได้โคมมาแล้วเนี่ย ทำยังไงบ้างขั้นตอนการทำต่างๆเดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับ ขั้นแรกนะครับเมื่อเราได้โคมไฟมาแล้ว มันจะมาแบบนี้ มันจะมีตัวโคมนะครับตัวโคมไฟตัวนี้ แล้วก็มี ชุดรีโมทมาให้แบบนี้ นะครับเป็นรีโมทมีถ่านมาให้นะครับชุดเริ่มต้น มีชุดพุกหางปลาแล้วก็สาย USB มาให้ เราก็เอาโคมออกมา แผงมาประกอบใส่ขาให้เรียบร้อยนะครับขาตัวนี้อยู่ในกล่องแผงนะ ตัวนี้ใส่หางปลาให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเอาแผงเนี่ยไปตั้งในบริเวณที่มีแสงแดด นะครับหรือโดนแสงแดดเป็นประจำเอาแผงตัวนี้ไปตั้ง สายที่มาจากแผงตัวนี้ นี่สายตัวนี้นะ มันจะยาวประมาณ4 เมตรนะครับเราก็ตั้งในจุดที่สายมันสามารถมาเสียบที่ตัวโคมได้ เอาโคมไปแขวนสมมติผมแขวน บริเวณนี้ นะครับ แต่แล้วผมเอาสายขึ้นไปต่อเลยเพราะว่าโคมผมชาร์จแดดอยู่ เสียบ ปิดจุกล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ปิดจุกล็อกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้โคมทำงานแล้วเพราะว่า แผงมีการรับแสงแล้วโคมชาร์จ เมื่อไหร่ที่โคมชาร์จข้างในโคมจะมี แสงกระพริบอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวกระพริบหรือสีแดงกระพริบก็ตามแสดงว่าตัวโคมกำลังมีการชาร์จอยู่ นะครับเมื่อไหร่ที่ไม่มีแสงมาชาร์จที่แผงโซลาร์เซลล์แล้ว โคมไฟจะต้องติดขึ้นอัตโนมัติทุกครั้ง ยกตัวอย่าง ไฟติดอัตโนมัตินะครับในที่นี้ผมเปิดแสงที่เป็นไล่ยุงเอาไว้ เมื่อเราใช้โคมไฟที่มีหลายๆแสง พอเราเปิดแสงไหนเอาไว้ตอนเช้า โคมดับเพื่อชาร์จ พอถึงตอนกลางคืน เราต้องไปเปลี่ยนแสงใหม่ไหม คำตอบคือไม่ต้องนะครับแสงก็จะยังคงอยู่เป็นแสงที่เราตั้งเอาไว้ เช่นเดิม นะครับเห็นไหมครับการใช้งานของเรามันง่ายมากเป็นคนติดตั้ง ไม่ต้องมีความรู้ สามารถตั้งแผงได้โดนแดดได้แขวนโคมได้ใช้ได้นะครับดังนั้นมันเหมาะสำหรับใครมันเหมาะสำหรับคนที่ ต้องการเปิดไฟทั้งคืนบริเวณ จุดต่างๆเช่น หน้าบ้าน นะครับแบบที่ผมทำให้ดูนะแบบหน้าบ้าน ข้างบ้าน บริเวณทางเข้าทางเดินตรงประตู นะครับที่สามารถ ใส่ไฟได้แล้วเราต้องการให้ตรงนั้นนะมีแสงสว่างทั้งคืน แล้วเราก็ไม่อยากไปเสียตังค่าไฟไม่อยากให้ช่างมาเดินไฟ ใช้โคมไฟพี่โบ้โซลาร์เซลล์แบบนี้เลย ใช้งานง่ายนะครับ ตั้งแผงเสียบสายแผงโดนแดดโคมชาร์จตอนกลางคืนโคมติดเอง กลางวันโคมปิดอัตโนมัติชาร์จไฟเหมือนเดิมพรุ่งนี้ใช้งานได้ต่อนะครับอายุการใช้งานนะครับสำหรับแบตเตอรี่ของโคมพวกนี้ มันใช้งานได้ยาวๆนะครับใช้ได้ถึงปีถึง2ปี บางคนลากถึง4ปีอย่างเช่นที่ผมแขวนอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ย ผมก็ใช้มาแล้วประมาณ4ปี5ปี ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ทุกอย่างก็ยังใช้งานได้นะครับ มันคุ้มค่าตั้งแต่ปีแรกที่ลูกค้าใช้แล้ว นะครับ สำหรับโคมไฟประเภทนี้ แผงเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบ โพลีคริสตัลไลน์แบบนี้นะครับเป็นแผงกระจก เป็นกระจกนะเข้าขอบอลูมิเนียม ตัวแผงเนี่ยไม่ต้องถามว่า ตากแดดตากฝนได้ไหมเต็มที่นะครับตากแดดตากฝนเต็มที่ เพราะว่า มันเป็นโซลาร์เซลล์มันต้องรับแสงจากแดด 100% นะครับมีอยู่อย่างเดียวที่ลูกค้าต้องทำคือพอครบเดือนหรือ2เดือนลูกค้าควรเอาน้ำไปฉีดล้างแผงบ้างเพื่อให้แผงอ่ะมันไม่มีฝุ่นกับขี้นก มันจะได้ชาร์จไฟได้เต็มที่ นะครับอันนี้เป็นโคมไฟที่ใช้โซลาร์เซลล์ เนี่ยผมวางแบบเนี้ย พอผมคว่ำแผงหรือให้แสงไม่เข้าตรงเนี้ย โคมไฟมันก็จะติดแล้ว มันรอการทำงานอัตโนมัติตลอดเวลา นะครับเห็นไหมใช้งานได้ตลอด ถ้าเราใช้โคมไฟแบบไล่ยุงเนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนแสงได้ด้วยเราอยากจะใช้แสงอื่นเราก็เอารีโมทเปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนได้ทุกแสง ตามที่เราต้องการ เปลี่ยนแสงไหนเอาไว้พรุ่งนี้ก็เป็นแสงนั้นอยู่ดี ไม่มีการต้องไปโปรแกรมใหม่แล้วนะ ตัวนี้โคมไฟไล่ยุงโซลาร์เซลล์แล้วก็ชุดโคมไฟพี่โบ้โซลาร์เซลล์ทั้งหมดจะเป็นพี่โบ้ไล่ยุงหรือจะเป็นพี่โบ้แบบแสงขาวธรรมดา มีทุกตัว นะครับด้านหลัง มีสต็อกอยู่ดังนั้นลูกค้ามั่นใจเลยว่าพอเวลาสั่งของมาแล้ว ได้ของตรงปกแน่นอนเดี๋ยวคลิปอื่นๆผมจะวัดขนาดแผงให้ดูว่าโคมตัวเนี้ยขนาดของโคมเท่าไหร่แผงเท่าไหร่ จะได้ไม่หลงไปกับตัว วัตต์ของโคม ที่เขาพิมพ์มานะครับตอนนี้มีพิมพ์ถึงขนาด 8,000 วัตต์บอกโคมไฟแบบนี้นะสว่างถึง 8,000 วัตต์อันนั้นมันสนามฟุตบอลแล้วนะครับไม่มีทางใครเห็นแบต 8,000 วัตต์เห็น 1,000 วัตต์ก็บอกเลย โม้นะครับดังนั้นเวลาเราดูไฟพวกนี้เราดูที่ขนาดเป็นหลักนะครับขนาดจะบอกขนาดของแผง แล้วก็การใช้งานจริงนะครับมันไม่มีโคมใดครับที่มันใช้งานได้แบบโอเวอร์สว่างมากยิ่งเร่งให้โคมสว่าง มันยิ่งใช้ได้น้อยลง นะครับดังนั้นการ balance ของโคมเนี่ยเขาทำมาดีแล้วถ้าใครที่ร้านไหนที่บอกว่าโคมฉันสว่าง800 วัตต์ 1,000 วัตต์รับรองไม่ถึงเช้าหรอก4 ชั่วโมงก็ดับแล้ว นะครับ นี้มาดูโคมพวกนี้ดีกว่านะครับอย่าลืมนะครับโคมไฟโซลาร์เซลล์ที่ดีแผงต้องไม่ใช่แผงแค่ขนาด1ฝ่ามือ แบบนี้ นี่ แค่1ฝ่ามือ มันจะไปชาร์จอะไรได้มันชาร์จไม่ได้นะครับมันทำได้แค่ให้มีไฟเลี้ยงเข้าไปเท่านั้นแต่ถ้าจะชาร์จต้องใช้แผงใหญ่แบบนี้ นี่แบบนี้ นะ ขนาดต่างกันตั้งเยอะ นะครับอย่าโดนหลอกนะครับแผงพวกนี้เขาใส่ไปในกล่องเลยนะครับเป็น แผงที่แบบมากับโคมไฟที่ ราคาไม่กี่บาทคุณภาพไม่ดีนะครับใช้แบบนี้ดีกว่า จะเห็นว่า ราคามันอาจจะ สูงกว่าตัวทั่วๆไปนะแต่ว่าประสิทธิภาพอ่ะมันดีกว่าเยอะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า จะมาดูว่า โคมไฟพี่โบ้ขนาดต่างๆเนี่ย เป็นยังไง คลิปหน้ามีคำตอบ อย่าลืมกดติดตามกด แจ้งเตือนนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนโดนหลอกมาซื้อไฟโซลาร์เซลล์ซื้อไฟพี่โบ้โซลาร์เซลล์มาโดนหลอกเป็นรุ่นอื่นส่งคลิปนี้ให้ดู คลิปเนี้ยเห็นความจริงแน่นอน แล้วเดี๋ยวอย่าลืมติดตามอีก 3-4 คลิปตามมา แล้วพบกัน
Lion, solar, lion.
คลิปนี้นะครับผมจะพามาดูโคมไฟแต่ละรุ่น แบบ ผิวๆนะครับแบบดูแบบผ่านๆเลยว่า โคมไฟแต่ละรุ่นที่มันมีเนี่ย มันมีรุ่นไหนบ้าง นะครับเดี๋ยวมาดูจากสต็อกของเรากัน เริ่มต้นมาดูตัวนี้กันก่อนนะครับตัวนี้เป็นโคมไฟ รุ่น AT นะครับเป็น AT 300 เป็นตัวเล็กสุดนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นตัว OS 60 นะครับตอนนี้มันเปลี่ยนโค้ดใหม่เป็น AT 300 นะครับตัวนี้ถือว่าเป็น ตัวเล็กสุดแล้วนะครับ เล็กสุดของเรานี่ก็ ขนาดนี้แล้วนะ ขนาดนี้แล้วนะ ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรุ่นต่อไป นะครับรุ่นต่อไปก็จะเป็น ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยนะครับตัวนี้เป็น AT 400 ก็จะขยับ ใหญ่ขึ้นมาจากตัว AT 300 นะครับทั้งหมดนี้ยังเป็นแสงขาวนะครับโค้ด AT นะครับโค้ด AT เป็นแสงขาว นะครับใหญ่สุดของตัวนี้ก็จะเป็นตัว AT 500 นะครับตัวนี้ กล่องก็จะ ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับตัวนี้แผงเป็น ขนาด35เซนคูณ35เซนเลยนะแผงเริ่มเทิมเลย นะครับ หมดจากตัวโคมไฟประเภท AT แล้วนะครับก็จะเป็นโคมไฟ OT นะครับ OT ก็จะเป็นแสงไล่ยุงนี่ OT เห็นไหมครับ OT หลอดจะเป็น เหลืองๆอย่างนี้แล้วก็มีสัญลักษณ์ ยุงไม่เข้ามานะครับ เป็น OT 400 นะครับตอนนี้ ถ้าใครใช้ OT นะแนะนำให้ใช้ OT 400 กับ OT 500 นะครับตัวใหญ่ แล้วก็ใช้งานได้เต็มที่นะครับส่วนตัวเล็กๆผมว่า ลูกค้าไม่ค่อย ชอบกับมันนะครับชอบประมาณเนี่ย OT 400 เนี่ยจะขายดีที่สุดนะครับถ้า ตัวใหญ่จะเป็นพวก 500
Solar, lion, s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 olar, lion.